การจะมีสามีไม่ว่าจะมีสามีฝรั่งหรือสามีคนไทย อยากเตือนเพื่อนหญิงทั้งหลายให้เลือกให้ดีนะคะ เพราะว่าหากเลือกผิดแล้วชีวิตของคุณจะเปลี่ยน บางคนเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยค่ะ กว่าที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ ไม่ว่าจะสามี ถ้าเลือกได้อย่าเอาที่พ่อม่ายมีลูกติดนะคะสำคัญมากเลยค่ะ สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกๆท่านของดาและของน้องเอนะจ๊ะ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจ FC ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆจ้ะวันนี้เราก็มาต่อเรื่องราวของน้องเอดาขอเป็นตัวแทนของน้องเอมาเล่าเรื่องราวของเธอเพราะว่าเธอไม่ได้ทำช่อง YouTube นะคะเพื่อนๆจ้ะ แล้วจากความเปินๆความรู้เท่าไม่ถึงการได้ไปเกี่ยวเอาน้ำตำแยมาทำไอเป็นปุ๋ยหมักนะคะ ทั้งเจ็บทั้งคันค้ำกันใหญ่เมื่อรู้ตอนหลังนะคะเพื่อนๆจ้ะวันนี้เราก็มาเล่าเรื่องราวของเธอที่ได้ ไปสมัครงานนะคะ เป็นประสบการณ์ไปสมัครงานของเธอค่ะ ครั้งแรกเธอได้ไปสมัครงานที่ร้านอาหารค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ว่าไอหลังจากสัมภาษณ์แล้วคือการเป็นพนักงานต้อนรับเนี่ยเราก็ต้องมีความรู้เรื่องภาษาแน่น แล้วก็ต้องเขียนไอ คือออเดอร์นะคะเพื่อนๆจ๋าแต่ตอนนั้นภาษาน้องน้องเอไม่แน่นพอก็เลยผ่านไปนะคะ แล้วน้องเอก็เลยตัดสินใจไปสมัครงานที่โรงแรมค่ะเพื่อนๆจ๋าไปสมัครงานที่โรงแรม ประสบการณ์โรงแรมแรกที่ไปสมัคร น้องเอเขียนไอ ใบกรอกใบสมัครคือจะมีหลายหน้ามากน้องเองงในการกรอกใบสมัครนะคะ ผู้จัดการที่รอสอบสัมภาษณ์นะตอนแรกมีความสนใจอุ้ยฉันจะรอสอบสัมภาษณ์อะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่ารอนาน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 เธอก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ เธอก็เลยไม่รอแล้วตอนนั้นน้องเอกว่าจะเขียนใบสมัครเสร็จก็ใช้เวลานานมากเพราะว่างงในเรื่องภาษาแล้วก็ ไม่มีความรู้แน่นพอ ก็เลยผ่านไปค่ะ แล้วโรงแรมที่สองที่ไปสมัครนะคะ เพื่อนๆจ๋าหลังจากประสบการณ์โรงแรมแรกโรงแรมที่สองที่ไปสมัคร ก็หลังจากกรอกใบแบบฟอร์มใบสมัครเรียบร้อยแล้ว คือโรงแรมแรกที่น้องเอไปสมัครจะมีแบบฟอร์มให้กรอกมาก5-6ใบกระดาษเลยค่ะ ข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ โรงแรมที่สองที่ไปกรอกใบสมัคร จะมีข้อมูลแค่ใบเดียวกระดาษใบเดียวสอก็เขียนกรึบกรึบกรึบก็เสร็จแล้วนะคะ ดังนั้นก็ไม่ได้ยุ่งยากเท่าไหร่ไม่เหมือนกับประสบการณ์ครั้งแรกของเธอที่ต้องการรู้ข้อมูลแน่นมาก หลังจากกรอกใบสมัครโรงแรมที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเอก็ไอได้รับคำตอบจากพนักงานต้อนรับไอที่ไอหรือว่าไอ เขาเรียกอะไรอะคือพนักงานที่เขารับแบบฟอร์มใบสมัครจากน้องเอบอกว่าเดี๋ยวถ้าได้ยังไงยังไงจะติดต่อสอบถามไป จะติดต่อกลับไปนะอะไรประมาณนี้เนาะน้องเอก็ได้เดินออกมากับคุณสามีของเธอว่าโอเค จะรอโทรศัพท์นะคะ เดินออกมาได้แป๊บเดียวค่ะ ก็ได้ยินเสียงเรียกให้หยุดนะคะ มีคนวิ่งตามออกมาค่ะ เป็นผู้ชายที่ยืนมองน้องเออยู่ขณะที่เธอกำลังเขียนใบสมัครนะคะ อาจจะเป็นผู้จัดการหรือว่าเป็นเจ้าของโรงแรม ซึ่งน้องเอก็ไม่มีความรู้ได้นะคะ วิ่งตามออกมาแล้วก็ถามสามีน้องเอค่ะว่า นี่คุณผู้หญิงคนนี้เป็นภรรยาของคุณหรือ สามีน้องเอก็ใช่ภรรยาของผมเองทำไมหรือ เขาก็ทำหน้างงๆแล้วก็ไม่เป็นไม่มีอะไรไม่มีอะไร <laughs> แล้วก็วิ่งกลับไปเนาะแล้วน้องเอก็กลับมาที่บ้านมารอรับโทรศัพท์นะคะ ว่าโอ๊ยเมื่อไหร่เนาะจะได้งาน เธอก็เลยไปสมัครงานโรงแรมที่3ค่ะเพื่อนๆจ๋าโรงแรมที่3ที่เธอไปสมัครเป็นโรงแรมระดับ5ดาวนะคะ หลังจากกรอกแบบฟอร์มใบสมัครเรียบร้อยน้องเอสมัครเป็นพนักงานทำความสะอาดก็คือเป็นแม่บ้านโรงแรมนะคะ กรอกใบสมัครเรียบร้อยแล้วผู้จัดการก็เรียกไปสัมภาษณ์ แล้วก็บอกว่าอยากให้น้องเอเป็นพนักงานต้อนรับได้ไหมหรือว่าเป็นคนไอที่บริการด้านอาหารได้ไหมน้องเอก็เลยแบบไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เพราะว่าภาษาน้องเอไม่แน่นพอ ก็คิดว่าอาจจะทำไม่ได้ แต่เขาก็บอกว่าไม่ได้ยากอะไร ถ้าหากอยากจะทำเขาก็จะได้รับให้ไปทำเป็นพนักงานต้อนรับ หรือว่าไอเป็นพนักงานบริการด้านอาหาร โรงแรมที่อเมริกานะคะเพื่อนๆจ๋าถ้าเป็นระดับ4ดาว5ดาวนี่เขาจะมีอาหารให้ฟรีหรือว่าบางที่ใหญ่พอเขาจะมีครบวงจรเลยค่ะ แต่ถ้าโรงแรมระดับกลางๆนี่ก็จะมีอาหารให้ฟรี แล้วเขาก็จะมีพนักงานที่ไอบริการด้านอาหารคือเอาอาหารไปของด้านอาหาร ถ้ามีอะไรขาดตกบกพร่องก็จะนำมาเติมมาเสริม แล้วก็ไอดูว่าไอแขกที่มาพักในโรงแรมน่ะมีความต้องการอะไรไหมหรือว่าไอดูความเรียบร้อยอาหารก็จะมีหลาย ๆ อย่างค่ะเพื่อนๆจ๋าก็จะมีเบเกิลมีแพนเค้กนะคะ มีผลไม้ มีไข่มีคือสารพัดค่ะเพื่อนๆจ๋าแต่ถ้าโรงแรมไหนนะคะ มีแขกที่มาจากเอเชียหรือว่ามีแขกที่มาจากญี่ปุ่นนี่เขาก็จะมีอาหารญี่ปุ่นด้วย มีการทำซูชิฟรีให้แขกไอจากญี่ปุ่นได้ทานด้วยนะคะ เพื่อนๆจ๋าคือจะพยายามทำให้แขกที่มาประทับใจนะคะ เพื่อนๆจ๋าแต่ว่าตอนนั้นน่ะน้องเอที่ไปสมัครงานตอนนั้นความไม่มั่นใจในตัวเองเรื่องด้านภาษาก็เลยยังไม่แน่ใจนะคะ กลับมาบ้านนะคะเพื่อนๆจ๋ากลับมาบ้านได้ประมาณ2-3วันก็ได้รับโทรศัพท์จากทางโรงแรมนะคะเขา ยินดีให้น้องเอร่วมงานด้วยนะคะ ตอนนั้นน่ะน้องเอก็อยากไปนะคะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่าเป็นครั้งแรกโอกาสแรกที่เธอจะได้งานค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าไอ้โชคไม่ดีที่สามีของเธอไม่เห็นด้วยค่ะ เขาให้เหตุผลว่าไอ้ที่โรงแรมที่น้องเอได้งานน่ะ อยู่คนละทิศทางกับที่เขาจะไปทำงาน เขาไม่สามารถจะไปรับไปส่งได้ ไม่สะดวก คือน้องเอรู้สึกเศร้ามาก งานก็ได้แล้ว แต่ไม่สามารถไปทำงานได้นะคะเพื่อนๆ เพราะว่านี่แหละคือความสำคัญมากเลยในการไปอยู่ต่างบ้านต่างเมือง ถ้าอยู่นอกเมืองน่ะ คือคุณต้องขับรถเป็น แล้วก็มีไอ้เขาเรียกถ้าหากจากเมืองไทยเลยน่ะ ก็จะมีไอ้ใบขับรถสากลนะคะ เพื่อนๆ หากได้ใบขับรถสากลจากเมืองไทยอ่ะ ไอ้ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็จะสะดวกมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณสามารถนำใบขับรถสากลจากเมืองไทยมาใช้ในไอ้ขับขี่ในต่างบ้านต่างเมืองได้เลย คือเอาไปยื่นที่กรมไอ้ขนส่งที่ต่างบ้านต่างเมืองที่คุณอยู่นะคะ ดาคิดว่าใบขับรถสากลนี่คงจะใช้ได้หลายๆประเทศเลยค่ะ รวมทั้งอเมริกาด้วยนะคะ ในความคิดของดา แต่เพราะตอนนั้นน่ะน้องเอไม่มีใบขับรถอะไร แล้วก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านนั่งหลังพวงมาลัยเลย งานก็เลยชวดได้แต่เศร้านะคะ ซึ่งนั่นก็คือจะแสดงให้เห็นว่านะคะ การไปอยู่ต่างบ้านต่างเมืองนี่ต้องเตรียมให้พร้อมหลายๆเรื่องหลายๆราวเลยค่ะ แต่ว่าความผิดมันก็ไม่ได้อยู่ที่น้องเอ เพราะว่าอย่างว่าพื้นฐานของคนเราต่างกันนะคะ เพื่อนๆจ๋า บางคนเกิดมาไม่ได้มีโอกาส ไม่ได้มีสถานะที่จะสามารถมีรถยนต์หัดให้ขับได้ หรือว่าความจริงนะในความคิดของน้องเอตลอดชีวิตของเธอ เธอไม่เคยคิดเลยค่ะ ที่จะขับรถได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า เด็กบ้านนอกคอกนานะคะ เด็กเลี้ยงควาย แล้วก็อยู่กับไร่กับนานะคะ ไม่มีความฝันขนาดที่ว่า โอ๊ย สักวันหนึ่งฉันจะขับรถได้ หรือว่าคือเป็นความที่ไกลเกินฝันจริงๆเลยค่ะ เพื่อนๆจ๋า สำหรับน้องเอนะคะ เพื่อนๆจ๋า ดังนั้นนี่วันนี้ดาก็เลยมาแชร์ประสบการณ์การสมัครงานได้งาน แต่ว่าไม่สามารถไปทำงานได้ของน้องเอนะคะ เพื่อนๆจ๋า ยังไงดาก็ฝากถึงสาวไทยนะคะ ที่ยังอยู่เมืองไทยนะคะ หากยังมีโอกาส ก็หัดขับรถ หากคนที่ยังขับรถไม่เป็นหัดขับรถนะคะ เพื่อนๆจ๋า และหากเป็นไปได้สอบใบขับขี่สากลนะคะ เพื่อนๆจ๋า จากเมืองไทยเลยก่อนที่จะไปประเทศไหนๆ มันจะช่วยให้ชีวิตของคุณสะดวกสบายง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่ก็คือประสบการณ์จากน้องเอฝากมานะคะ เพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะ วันนี้ดาขอจบคลิปลงเท่านี้นะคะ ดาก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาให้กำลังใจน้องเอ ให้กำลังใจดา ยังไงเราก็ติดตามชีวิตเรื่องราวของเธอนะคะ ว่าเมื่อไหร่เธอจะได้งานที่ได้ไปทำงานจริงๆ เพราะว่าครั้งนี้เธอได้งานแล้ว แต่ว่าเธอชวด เพราะว่าเธอไม่สามารถไปทำงานได้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้เพื่อให้เพื่อนๆหลายๆคนที่ยังไม่ได้มาในสายฝอนะคะ จะได้เตรียมพร้อม จะได้รู้ทาง เพราะว่าบางทีอ่ะการมาอยู่ในสายฝอชีวิตไม่ได้สวยหรูต้องสู้ทุกหนทางค่ะ กว่าที่จะผ่านได้ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย โชคดีมีความสุขทุกๆคนค่ะ สวัสดีครั้งค่ะ